ปัญหาที่มักจะพบเวลาเกิดภัยพิบัติอย่างหนึ่งก็คือขาดสัญญาณติดต่อสื่อสารทั้งโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตนะครับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังเปิดตัวฝูงหุ่นยนต์กู้ภัยพิบัติแก้ปัญหาการอับสัญญาณด้วยเทคโนโลยีที่สามารถทดแทนเครือข่ายการติดต่อทั้งมือถือ Wi-Fi และดาวเทียมในช่วงเวลาเฉพาะกิจได้ ติดตามกับคุณโสธิดาโชติวิจิตรครับ
ที่เห็นนี้คือหุ่นกู้ภัยพิบัติที่จะช่วยให้ผู้ประสบภัยยังสามารถติดต่อกับโลกภายนอกได้ แม้ว่าเครือข่ายหลักจะล่มหรือเกิดขัดข้องไปแล้วก็ตาม
หุ่นยนต์นี้เป็นหุ่นยนต์ที่ช่วยกู้ระบบ IT นะครับแล้วก็ระบบสื่อสารทั้งหมดเลย ที่เวลาเกิดภัยพิบัติเครือข่ายต่างๆ ก็ล่มสลายไปแล้ว นะครับไม่ว่าจะเป็น iPhone Android หลายค่ายสารพัดยี่ห้อ สามารถหยิบมาใช้ได้เลยครับ เพราะว่า
มีใช้ได้ทุกเครือข่ายเลยหรือเปล่าคะ
ครับทุกเครือข่ายเลย เพราะ เรามีเครือข่ายใหม่นะฮะที่เป็นเครือข่ายทดแทนเสาสัญญาณที่คลื่นขาดหายไปครับ
ทีมวิจัยได้ทดลองลอยหุ่นยนต์ไปบนน้ำโดยมีทุ่นถ่วงไว้ เลียนแบบสถานการณ์น้ำท่วม เพื่อทำหน้าที่ปล่อยสัญญาณการสื่อสารทั้งสัญญาณเครือข่ายมือถือทุกค่าย สัญญาณ Wi-Fi หรือแม้แต่สัญญาณดาวเทียม ซึ่งหุ่นยนต์นี้ถูกออกแบบมาให้ใช้ในสถานการณ์ภัยพิบัติโดยเฉพาะ
ตัว ถ้าสมมติว่าแบตเตอรี่พลังงานในตัวนี้มันหมดอ่ะเราสามารถใช้โซลาร์เซลล์เนี่ยเป็นพลังงานสำรองในการปล่อย Wi-Fi ได้ครับผม แล้วก็ตัวข้างล่างเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ในการวัดว่าไฟรั่วหรือเปล่า
อือฮึ อาค่ะ
ครับผม
แล้วมันจะพลิกคว่ำได้ไหมคะลักษณะนี้
ตัวนี้จะเหมือนตัวล้มลุกอะครับ ไม่สามารถที่จะพลิกคว่ำได้ เพราะว่าเรา
อือฮึ
ได้ซีลไว้ข้างในเป็นตัวถ่วงไว้ครับผม
หุ่นแต่ละตัวสามารถปล่อยสัญญาณสื่อสารได้ในรัศมี 1 กิโลเมตร ถ้าใช้ทั้งฝูงจะสามารถครอบคลุมได้ประมาณ 3 กิโลเมตร แต่ละตัวถูกออกแบบมาเพื่อคุณสมบัติที่แตกต่างกัน อย่างเป็นรูปตุ๊กตาล้มลุกเพื่อรองรับแรงกระแทกสำหรับกรณีลำเลียง และปล่อยโดยเฮลิคอปเตอร์ ซึ่งรูปทรงที่ล้มไม่ได้นี้ยังช่วยประคองเสาสัญญาณให้ตั้งตรงตลอดเวลา เพื่อรักษาคุณภาพสัญญาณที่ปล่อยออกไปขนาดที่ออกแบบมาให้ใหญ่และโปร่งทำให้ใช้เป็นที่ใส่อาหารหรืออุปกรณ์กู้ชีพได้ หรือตัวผลิตกระแสไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ก็มีช่องสำหรับเสียบ USB ให้สำหรับเชื่อมต่อและชาร์จอุปกรณ์สื่อสารในกรณีฉุกเฉินได้ หุ่นยนต์กู้ภัยพิบัติประกอบไปด้วยสมาชิกรวม 5 แบบ คือหมายเลข 1 แบบภาคพื้นดิน เป็นตุ๊กตาล้มลุก ภายในมีเซ็นเซอร์ตรวจจับสภาพแวดล้อมและสร้างเครือข่ายสื่อสาร หมายเลข 2 เคลื่อนที่ตามหาสัญญาณได้ด้วยการควบคุมทางมือถือ ที่ตัวหุ่นยนต์ยังมีกล้องติดเอาไว้สำหรับการเคลื่อนที่เพื่อค้นหาผู้ประสบภัย หมายเลข 3 สำหรับติดตั้งบนที่สูงอย่างบนภูเขาหรือตึกสูง โดยจะมีเซ็นเซอร์ตรวจวัดอุณหภูมิ ความเร็วลม ความกดอากาศ หมายเลข 4 ใช้ลอยบนผิวน้ำอย่างที่สาธิตไปตอนต้นสำหรับเหตุอุทกภัยโดยเฉพาะ และหมายเลข 5 ออกแบบมาให้เป็นศูนย์กลางของเครือข่ายทั้งหมด
และตรงนี้นะคะคือหุ่นยนต์ตัวที่สำคัญที่สุดในฝูงหุ่นยนต์กู้ภัยพิบัติค่ะทำหน้าที่ควบคุมและมอนิเตอร์ข้อมูลจากหุ่นยนต์ตัวอื่นๆที่อยู่ตามจุดต่างๆไม่ว่าจะเป็นดูสภาพลมน้ำอากาศและสภาพสัญญาณว่ายังส่งได้ดีอยู่หรือไม่อย่างไรก็ตามฝูงหุ่นยนต์นี้ยังไม่เคยทดลองใช้ในสภาวะภัยพิบัติจริงๆดังนั้นศักยภาพว่าจะสามารถช่วยเหลือในการกู้ภัยได้ดีมากน้อยแค่ไหนนั้นก็ยังคงต้องรอดูกันต่อไปค่ะโสธิดา โชติวิจิตร ข่าวสามมิติรายงาน